เกมย่อยทั้งหมดใน GTA San Andres เท่าที่ผมได้รวบรวมมาทั่วเมือง ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 5 เกม เกมที่ 1 ก็จะอยู่ที่บ้านของ CJ นั่นเอง หน้าตาของเกมก็จะเป็นประมาณนี้เลย ซึ่งก็จะเป็นเกมแนวยิงยานอวกาศอะไรประมาณนั้นนะฮะ ส่วนเกมที่ 2 นั้นก็จะเห็นได้ตามผับบาร์เป็นส่วนมาก ซึ่งลักษณะของตู้เกมก็จะเป็นสีแดงเหลือง เมื่อกดเข้าไปเล่นหน้าตาของเกมก็จะเป็นประมาณนี้เลย ซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้ผมเล่นไม่เป็นเลย ถ้าใครเล่นเป็นก็ถือว่าคุณเก่งมาก ไปดูเกมที่ 3 กันต่อเลยดีกว่า ซึ่งเกมที่ 3 นั้นก็จะเป็นตู้สีดำ พอกดเข้าไปเล่นก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ ซึ่งก็จะเป็นเกมแนวลิงยิงยานอวกาศอะไรประมาณนั้น อันนี้ก็ถือว่าเล่นง่ายเลย เกมถัดไปเกมที่ 4 Bee Gone พอกดเข้าไปเล่นก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลย ก็จะเป็นแนวผึ้งนั่นเอง ส่วนวิธีการเล่นนั้นก็ง่ายๆมากเลย ก็แค่บินไปเก็บดอกไม้ โดยที่ไม่ให้ชนหนาม และก็มาถึงเกมสุดท้าย ซึ่งผมยกให้เป็นเกมที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ ซึ่งนั่นก็คือเกมแทงสนุกนั่นเอง แต่มันก็จะออกไปทางแนวเดิมพันมากกว่า แต่มันก็ต้องใช้ฝีมือของเราในการเล่นอยู่ดี ซึ่งผมก็เลยนับว่าเป็นเกมแล้วกันนะครับ และสุดท้ายผมขอแถมให้นิดนึงแล้วกันนะครับ ซึ่งก็เป็นเกมแข่งม้านั่นเองฮะ จริงๆ อันนี้ก็ถือเป็นการพนันมากกว่าไม่ใช่เกม เพราะเราไม่ต้องเล่นอะไรเลยก็แค่เดิมพัน ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องการเดิมพันก็จะมีเกมอีกหลายเกมมากมายในคาสิโนให้เล่น แต่ผมก็จะนับว่าเป็นการพนันมากกว่าไม่ใช่เกม